สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน บีโอไอ ร่วมกับสมาคมแผ่นวงจรพิมพ์ไทย และสมาคมแผ่นวงจรพิมพ์ฮ่องกง ร่วมจัดงาน เทกก้า หรืองานแสดงสินค้าและบริการวงจรอิเล็กทรอนิกส์แห่งเอเชีย Thailand Electronics Circuit Asia ขึ้นเป็นปีแรก โดยจะรวบรวมนวัตกรรม เทคโนโลยี และผู้ประกอบการแผ่นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องจากทั่วโลกมาจัดแสดงในประเทศไทย ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อาคาร อี เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนาประเทศไทย ทั้งนี้เพื่อประกาศจุดยืนสำคัญต่ออุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ไทย ในการเป็นฐานการผลิตวงจรอิเล็กทรอนิกส์ชั้นนำในตลาดโลก พร้อมด้วยผู้สนับสนุนการจัดงานสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ องค์การมหาชน บริษัท เค ซี อี อิเล็กทรอนิกส์ จำกัดมหาชน บริษัทโอโลเมกจำกัด บริษัท มิตซูบิชิ อิเล็กทริก แฟคทอรี่ ออโตเมชั่น ประเทศไทย จำกัด และบริษัทเดลต้า อิเล็กทรอนิกส์ ประเทศไทย จำกัดมหาชนค่ะ
เนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ยมีโครงสร้างพื้นฐาน และก็ระบบโลจิสติกที่ดี มี supply chain ที่ครบวงจร มีระบบไฟฟ้าที่เสถียร มีพลังงานสะอาดที่เพียงพอสำหรับภาคอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็มีบุคลากรที่มีคุณภาพ แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็รวมทั้งมีมาตรการสนับสนุนและสิทธิประโยชน์จากภาครัฐด้วยนะครับ คือสิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้ผลิตชั้นนำของโลกได้ตัดสินใจเข้ามาใช้ไทยเป็นฐานการผลิตหลักเพื่อส่งออกไปยังตลาดโลกครับ
จริงๆแล้วประเทศไทยเป็นประเทศที่ พี ซี บี ค่อนข้างโตอยู่แล้วนะครับ เป็นอันดับ หก ของโลกนะครับ จริงๆรองลงมาจากอเมริกากับยุโรปนะครับ แล้วก็ญี่ปุ่นเกาหลี แล้วก็จีนนะครับ จริงๆ Southeast Asia เนี่ยเราเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ แล้วเราก็มี opportunity ที่จะเติบโตค่อนข้างเยอะ ช่วงหลังหลังจากที่มี trade war ระหว่างอเมริกากับจีนนะครับทำให้ supplier หลากหลายเจ้าเนี่ยพยายามที่จะ move ฐานการผลิตเป็น China plus one นะทำให้หลาย ๆ ที่เนี่ยมองหาฐานการผลิตใหม่นะครับ แล้วระหว่างนี้เนี่ยก็ทาง บี โอ ไอ ก็ได้คุยกับหลายเจ้าทำให้จริง ๆ แล้วเรา attract เนี่ย investment ได้เยอะมากในช่วงนี้นะครับ ผมว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ค่อนข้าง critical นะครับ เพราะว่ามีนักลงทุนต่างประเทศที่พร้อมที่จะเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วจะทำให้ตลาด พี ซี บี เนี่ยในเมืองไทยเนี่ยเติบโตนะครับ อย่างที่เรียนคือมากกว่า หก เท่าภายใน สอง ปี คือณวันนี้เนี่ยเรามีโรงงาน พี ซี บี อยู่ประมาณ เจ็ด โรงในเมืองไทยนะครับ แต่ในอีก สอง ปีข้างหน้าเนี่ยมีโปรเจกต์ที่ขอ บี โอ ไอ แล้วเนี่ยสามสิบหก โปรเจกต์เป็นเงินประมาณ เก้าหมื่นหกพัน ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยและยังมีโปรเจกต์อีกหลายโปรเจกต์ที่ยังไม่ได้ขอ บี โอ ไอ แต่ยังกำลังดำเนินเรื่องอยู่ เพราะฉะนั้นผมว่า opportunity ที่เราจะโตนะครับขึ้นไปเนี่ยจากเดิมปีที่แล้วที่เราอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเหรียญนะครับหรือประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทเนี่ยเรา forecast ว่าภายใน สอง ปีเนี่ยยอดขาย พี ซี บี ในเมืองไทยน่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ล้านเหรียญหรือประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทครับผมจริงๆแล้วหลังจากที่มี Trade War นะครับอย่างที่ท่านนฤตม์พูดนะครับนักลงทุนต่างชาติก็พยายามหา location ที่จะมาลงทุนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองไทยเนี่ยมีความพร้อมในหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าการสนับสนุนการลงทุนนะครับบุคลากรนะครับทรัพยากรทางน้ำนะครับไฟหลาย ๆ อย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เป็นฐานการผลิตที่ค่อนข้างน่าสนใจของต่างชาตินะครับ แล้วต่างชาติก็มองว่า ใน Southeast Asia เนี่ยเมืองไทยค่อนข้างจะเป็นตัวเลือกที่เป็นอันดับหนึ่งนะครับทำให้ต่างชาติหลายประเทศเนี่ยตัดสินใจลงทุนที่จะมาลงทุนในประเทศไทยครับผมภายในงานจะมีทั้งผู้ผลิตนะครับ supplier เทคโนโลยีนะรวมไปถึงเทคโนโลยีการผลิต แล้วก็อุปกรณ์ทั้งหลายในการผลิต พี ซี บี ทั้งหมด รวมกระทั่งไปถึง พี ซี บี เอ พี ซี บี Flex พี ซี บี เอช ดี ไอ คือทุกเทคโนโลยีของ พี ซี บี จะอยู่ในงานนะครับ รวม full supply chain เลยครับ ทั้งทั้ง ecosystem จะอยู่ในงานหมด ผมว่าเราก็คาดหวังพอสมควรนะครับ เรา forecast ว่าจะมีผู้จัดงานมาร่วมประมาณ สามร้อย เจ้านะครับจากทั่วโลกนะครับ แล้วก็มีผู้เข้ามา หมายถึงว่าบริษัทที่เข้ามาร่วมงานเนี่ยประมาณ สามพัน บริษัทนะครับ ผมว่าเราทำปีแรกนะฮะอันนี้ก็คือเป้าหมายของเราในปีแรกครับผม
พี ซี บี เนี่ยเป็นกิจการที่มีผู้มาขอรับส่งเสริมมากที่สุดกิจการหนึ่งในช่วงที่มันผ่านมานะครับอย่างเช่นปีที่แล้วเนี่ยตัวเลข สิบเอ็ด เดือนเนี่ยเรามีโครงการมายื่นขอเนี่ยสามสิบแปด โครงการ เพิ่มขึ้น สอง เท่านะครับถ้าเป็นมูลค่าเงินลงทุนเนี่ย เก้าหมื่นหกพัน ล้านบาทเพิ่มขึ้น หก เท่านะครับก็ให้เห็นว่าในช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็น โอกาสทองของประเทศไทยในการดึงการลงทุนในอุตสาหกรรม พี ซี บี นะครับ จากปัจจัยความท้าทายที่เกิดขึ้นในโลกไม่ว่าจะเป็นเรื่องความผันผวนด้านเศรษฐกิจเรื่องของสงครามการค้าเรื่องของ การแข่งขันระหว่างประเทศมหาอำนาจในอุตสาหกรรมที่เป็นไฮเทคนะครับทำให้เกิดการย้ายฐานการผลิตและการปรับโครงสร้าง supply chain ครั้งใหญ่ซึ่งอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์รวมทั้ง พี ซี บี เนี่ยเป็นอุตสาหกรรมหนึ่งที่มีการย้ายฐานการผลิตจำนวนมากนะครับโดยเขามองหาแหล่งการลงทุนที่เรียกว่ามีความมั่นคงปลอดภัยนะฮะแล้วก็มีความพร้อมในปัจจัยต่างๆซึ่งอย่างที่คุณพิธานได้เรียนไปว่าประเทศไทยเรามีความพร้อมในทุกๆด้านสำหรับอุตสาหกรรมนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเรื่องของบุคลากรเรื่องของ ระบบไฟฟ้านะครับซึ่งสำคัญมากกับอุตสาหกรรมนี้เรื่องน้ำเรื่องไฟเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับและประเทศไทยมีความพร้อมในเรื่องเหล่านี้ บวกกับว่าเราเป็นประเทศที่ มีความสัมพันธ์อันดีกับทุกประเทศเราไม่ใช่ประเทศคู่ขัดแย้งนะฮะเราเป็น safe zone สำหรับการลงทุนอันนี้เป็นปัจจัยที่ทำให้ บริษัทเหล่านี้ตัดสินใจมาใช้ไทยเป็นฐานการผลิตหลักเพื่อผลิตและส่งออกไปยังตลาดโลกนะครับก็นอกเหนือจาก สามสิบแปด โครงการที่เข้ามาในปีที่แล้วเนี่ยจากนี้ไปในช่วง สอง ปีข้างหน้าก็ยังมีโครงการอีกจำนวนมากในกลุ่ม พี ซี บี ที่ บี โอ ไอ กำลังพูดคุยอยู่นะครับแล้วก็มีความเชื่อมั่นว่าจะตามเข้ามาลงทุนในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องครับ แล้วก็รวมทั้ง supply chain ของอุตสาหกรรมเหล่านี้ด้วยครับ
เมตานิวครบสบทุกข่าว